สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะคะ แต่จะพามาอัปเดตสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้นะคะ นานๆก็จะอัปเดตทีหนึ่งเนาะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ อยากดูอยากชมหนูตะเภาหรือว่าหนูขวัญนะคะ หนูตะเภาเขาจะมีขนเรียบนะคะ หนูขวัญก็จะดูขนเป็นฟูๆนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะพ่อบ้านไม่มีเวลาไปเกี่ยวหญ้าให้นะคะ เราก็เลยให้มะละกอดิบแล้วก็สุกทดแทนอาหารหลักของเขานะคะ ซึ่งก็จะให้พืชผักสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ แต่เราจะไม่ให้กินบ่อยเนาะ เพราะว่า มะละกอสุกแล้วก็มะละกอดิบก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพท้องของหนูตะเภานะคะ เราก็เลยไม่ให้กินบ่อยเนาะ อย่างเช่นท้องเสียถ่ายเหลวอะไรประมาณนี้ค่ะ ท้องอืดอะไรก็จะมีด้วยเนาะ ก็ นานๆให้กินทีค่ะ อาหารหลักเขาก็คือหญ้าขนนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมและ สถานที่ที่เราอยู่นี้นะคะ เอื้ออำนวยในการ หาหญ้าขนนะคะ มาให้เป็นอาหารหลักของเขานะคะ แต่ส่วนมากคนที่เลี้ยงในเมืองนะคะ ก็จะให้เป็นหญ้าแห้งแล้วก็อาหารเม็ดสำเร็จเนาะ อันนั้นก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจำนวนเยอะๆเหมือนที่เราเลี้ยงเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะอะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ เลี้ยงด้วยหญ้าขนที่เราหาได้ตามพื้นที่ใกล้ๆบ้านเรานี่ค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ แต่ก็ออกแรงนิดนึงค่ะ ออกแรงไปเกี่ยวมาแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ในวันที่เราจำเป็นนะคะ หรือว่าไม่มีหญ้าไม่มีอะไรก็สลับสับเปลี่ยนให้ผักให้ผลไม้ได้ค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มาอัปเดต หนูตะเภาที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็จะมีตัวที่ตาเสียนะคะ ตาบอดบ้างเนาะ เนื่องด้วยอายุแล้วก็ ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะคะ มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ ที่ ตาเริ่มบอดนะคะ เริ่มเป็นสีขาวหม่นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาดูที่ บ้านได้นะคะ ก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะ แต่ไม่มีบริการส่งนะคะท่านผู้ชม ก็มีคนโทรมาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าอยากได้อยากเลี้ยงเนาะ แต่เราไม่มีบริการส่งนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถโทรมานัดมาดูได้นะคะ ตอนนี้ก็มีคนจองไว้นะคะ แต่เขาก็เงียบไปเนาะ ถ้า ถ้ามีคนมาถาม ก่อนยังไงก็จะทยอยแบ่งปันกันไปนะคะ ของเราก็ไม่เกิน ไม่เกินตัวละสองใบแดงค่ะท่านผู้ชม มีความสวยมีความน่ารักนะคะ แล้วก็ เลี้ยงแบบนี้ก็สามารถจับได้ไม่กัดนะคะ ไม่เคยกัดมือเลยค่ะ แต่แต่ถ้าเขาหิวเนี่ยแล้วแล้วเรายื่นมือไปเขาก็จะลองกัดดูว่าเป็นอาหารของเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ สามารถจับได้อุ้มได้ค่ะ ตอนนี้ก็ ถ้าถ้าเปิดบริการส่งนะคะ พูดถึงเนาะ ถ้าเปิดบริการส่งนะคะ ก็จะหมด ไม่มีให้เราได้เลี้ยงเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเราไม่มีบริการส่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจนะคะ แต่ถ้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมา ดูมาชมได้นะคะ